สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน โอ้โหครับวันนี้เนี่ย ผมได้ดูฟุตบอลคู่สุดมันเลยครับ คู่ที่2ระหว่างทีมสปป.ลาวนะครับ ไปเยือนทีมชาติอินโดนีเซียนะครับถึงในรังใหญ่เขาครับที่กรุงจาการ์ตาที่สนามบุงกาโนสเตเดียม การแข่งขันเนี่ยดุเดือดนะครับตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกเลยนะครับเสมอกันไป2-2แล้วก็มาครึ่งหลังเนี่ย มาเซริโนเฟอร์ดินานด์นะครับก็โดนใบแดงถูกไล่ออกจากสนามนะครับ ทำให้อินโดนีเซียเหลือผู้เล่นอยู่แค่10คนนะครับ ก็มานำสปป.ลาวไปได้นะครับเป็น 3-2 นะครับแล้วก็สปป.ลาวเนี่ย ด้วยหัวจิตหัวใจครับ ตีเสมอคืนมาได้เป็น3-3ไม่รู้จะพูดยังไงครับถึง passion การต่อสู้ของนักเตะสปป.ลาวในคืนนี้นะผมถือว่าสุดยอด ไปเยือนเขานะ แล้วอินโดนีเซียก็รู้ครับ passion ในการเล่นเขาเต็มที่อยู่แล้วบางคนอาจจะบอกว่าอินโดเนี่ยใช้นักเตะเยาวชน มันไม่จริงหรอกครับ นักเตะเยาวชนที่มีอัสนาวีมีปัทมาอาหาร มีมาเซริโนเฟอร์ดินานด์เนี่ยที่เป็นซูเปอร์สตาร์เขาลงสนามด้วยนะ ที่จริงแล้วนี่คือทีมอินโดนีเซียทีมที่ดีที่สุดครับตอนนี้เนี่ย โดยที่มีนักเตะที่เป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวอยู่คนหนึ่งนะครับแค่นั้นเอง ที่เหลือเป็นนักเตะทีมชุดใหญ่ของอินโดนีเซียแล้วครับ เพราะว่าถ้ามันมีตัวที่ดีกว่านี้คงดึงมานะเขาคงไม่บอกว่าดึงมาแค่อัสนาวีกับปัทมาอาหารหรอก นะครับ โดยการแข่งขันครั้งนี้นะ นักเตะของสปป.ลาวก็เป็นนักเตะเยาวชนเหมือนกันครับอายุ17ปีอายุ 18-19 ปีก็เต็มทีมเหมือนกัน นะครับนำโดยบุญทจันทร์ที่เป็นศูนย์หน้าดาวยิงนะที่ผมดูแล้วว่าเขามีชั้นเชิงในการเล่นที่ ค่อนข้างจะดีมากๆครับ คือจริงๆแล้วสปป.ลาวนะครับ เขาได้โค้ชชาวเกาหลีใต้นะครับฮาวยองจุนมา ดูแลทีมครั้งนี้เนี่ยมันทำให้ฟอร์มการเล่นของเขาเปลี่ยนแปลงไป เหมือนที่ผมพูดในคลิปที่แล้วครับว่าโค้ชเกาหลีใต้คนนี้เนี่ย ชื่นชมผลงานของอิชินะ คืออย่างนี้ฮะคือการเล่นครั้งนี้นะทีมชาติอินโดนีเซียนะครับมีโค้ชคินแตยังนะครับเป็นผู้ ฝึกสอนคุมทีมมาเองเลยโค้ชใหญ่เขาเลย นะครับมีตัวผู้เล่นชุดใหญ่เขาหลายตัว และการเล่นครั้งนี้เนี่ย ผมถือว่าสไตล์ที่เป็นสไตล์เกาหลีคืออินโดนีเซียครับ ลักษณะนี้แหละครับคือสไตล์เกาหลีทุกอย่างครับปัทมาอาหารเนี่ยก็ทุ่มเหลือเกินครับ ทุ่มจนเข้าประตูอะ ความจริงแล้วผมไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการทุ่มไกลนะ คือผมเคยพูดเมื่อนานมาแล้วอะในคลิปของผมนี่แหละ ว่าการทุ่มไกลผมถือว่ามันไม่ใช่วิถีของฟุตบอล และกึ่งๆจะเป็นการเอาเปรียบคู่ต่อสู้ด้วยซ้ำไป เพราะว่าจุดประสงค์ในการทุ่มเนี่ยเขาทุ่มเพื่อให้เริ่มการแข่งขันต่อ ไม่ใช่การทุ่มในลักษณะเหมือนเตะฟรีคิกหรือ เตะมุมนะ เพราะการทุ่มคุณใช้มือนะครับ คุณไม่ได้ใช้เท้า มันผิดจุดประสงค์จริงๆแล้วก็มีหลายคนไม่นิยมการทุ่มไกลแต่ผมไม่เห็นด้วยครับ คือกติกาที่บอกว่าถ้าเตะฟรีคิกแล้วเข้าเลยเนี่ยหรือว่าเตะมุมแล้วเข้าเลยเนี่ยเขาให้ประตูครับ แต่การทุ่มไกลเนี่ยถ้าเข้าประตูเขาไม่ให้ประตูก็เป็นจุดบ่งชัดอยู่แล้วครับในจุดประสงค์ในการให้เล่นในลูกลักษณะนี้นะเพื่อจะเริ่มการแข่งขันต่อนะ แต่อินโดนีเซียมาใช้การทุ่มไกลหรือชาติใดก็ตามแต่ครับบนโลกใบนี้มาใช้วิธีนี้เนี่ย ผมคิดว่าผิดจุดประสงค์นะ ในการเล่นฟุตบอล มันเป็นอะไรที่ผมคิดว่ามา ลูกทุ่มเนี่ยมันควรจะเป็นลูกที่จะเริ่มเกมต่อ ไม่ใช่จะมุ่งหมายเอาประตูคู่แข่งขัน นะครับ ตรงนี้เนี่ยทุ่มเข้าไปเนี่ย ที่จริงแล้วการทุ่มเข้าประตูเลยมันไม่ได้ประตูนะครับ ลูกที่ปัทมาอาหารทุ่มเข้ามาเพื่อจะ ออกนำสปป.ลาวในช่วงหนึ่งอ่ะ มันแทบจะไม่โดน มันแทบจะไม่โดนนักเตะคนใดเลยนะโดนก็โดนแต่เฉียดนิดๆนะครับแทบจะไม่มีผลต่อวิถีของฟุตบอลเลย ที่เข้าประตูไปไม่มีลูก replay ให้ดูด้วยซ้ำไปนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ตั้งข้อสังเกตนะว่า วันนี้อินโดนีเซียนะครับสามารถนะครับไล่ตีเสมอสปป.ลาวมาตลอดเลยนะตั้งแต่ลูกแรกเลย มีออกนำลูกเดียวก็คือลูก3-2 โดยเฉพาะนะครับจะได้จากลูกตั้งเตะและก็ลูกโยนโด่ง แต่ถ้าเกิดเป็นภาคพื้นนะครับภาคพื้นดินเนี่ยนะ ผมคิดว่าสปป.ลาวเขาสู้ได้ จุดนี้ ส่วนหนึ่งก็คืออินโดนีเซียเนี่ยเขาขาดบางสิ่งบางอย่างนะคือทักษะความสามารถนักเตะเนี่ยใช้ได้ครับดี แต่รูปแบบต่างๆเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะ มีจุดที่มีสมาธิมากพอที่ทำประตูสปป.ลาวได้ ส่วนสปป.ลาวเนี่ย นะครับ สไตล์ของอินโดนีเซียคล้ายๆสไตล์เกาหลีนี่แหละเนี่ยเกาหลีแท้ครับ แต่สไตล์ของสปป.ลาวผมมองแล้ว มันไม่ใช่สไตล์เกาหลีนะ ครับ ผมคิดว่าเป็นสไตล์คล้ายๆนะทีมชาติไทยเราได้ซ้ำไป การตั้งโซนรับเกมรับ และ ลูกรอการโต้สวนกลับเนี่ยมันไม่ใช่โยน แล้วให้วิ่งอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นการแทงบอลอย่างฉลาด นะครับแล้วทักษะความสามารถของเด็กสปป.ลาวชุดนี้ผมว่าใช้ได้เลย นะครับ ตัวต่อตัวเลี้ยงกินตัวเนี่ยสู้อินโดนีเซียได้ในแดนมิดฟิลด์แดนรุกกับแดนหน้าเนี่ย ทำให้ อินโดนีเซียพลาดครับ ถ้ากองหลังอินโดนีเซียพลาดนิดเดียวคือเสร็จลาวเลย คือโค้ชฮายองจุนเนี่ยเขาวางแผนมาดีมาก และผมบอกไว้เลยครับว่า ปีหน้าหรือปีถัดไปเนี่ย ทีมชุดนี้ที่แข่งกันอยู่ตอนช่วงนี้แหละครับ คือทีมชุดที่เราจะเห็นในช่วงเอเชียนคัพ ถึงแม้ว่า นะครับ จะสามารถเรียกตัวผู้เล่น มาจากต่างชาติหรือเนเธอร์แลนด์ได้ แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะสามารถแสดงศักยภาพได้ตลอดไปนะสำหรับตัวผู้เล่นที่เป็นตัวโอนนะพูดง่ายๆเป็นตัวโอนเถอะ จะเป็นลูกเสี้ยวอะไรก็ว่าไปครับแต่ผมเรียกว่าตัวโอนแล้วกัน เพราะว่าดู passion แล้วในการที่จะเป็นทีมชาติเนี่ยมันมีน้อยเต็มที นะครับ มันไม่เสมอไปครับที่จะอยู่กับทีมชาติอินโดนีเซียหรืออยู่จากทีมชาติอื่นเสมอไปนะ เขาจะมี ความรู้สึกที่จะเล่นกับทีมชาติมากแค่ไหนและดูอายุเขาด้วยนะครับ สำหรับนักเตะเหล่านี้ว่าเขาจะใช้งานไปถึง เอเชียนคัพครั้งหน้าหรือว่าฟุตบอลโลกครั้งหน้าได้ไหม ซึ่งตัวนี้ผมพูดหลายครั้งแล้วครับ เพื่อนที่ไม่เคยมาฟังคือจริงๆแล้วผมเข้าใจผมลอง test นะ ผมลอง test เปิดคลิปผมอะ เปิดขึ้นนะเปิดขึ้นในช่วงที่เริ่มคลิปนะ ผมรู้สึกว่าแรงดึงดูดในการที่ทำให้ คนจำนวนมากหรือคนที่มีอายุน้อยๆเนี่ยฟังรายการผมเนี่ยมันแรงดึงดูดไม่เยอะ แต่ผมอยากจะพูดคำนี้นะครับว่า ถ้าเกิดว่าไม่ได้ฟังคลิปของผมนะ มันจะมีมุมมองที่ออกไปอีกด้านหนึ่งเลยซึ่งมันไม่ใช่ Japan Way และจะเข้าใจทีมชาติเราได้น้อยมากแล้วมันจะจุดเปราะบางมากที่มองทีมชาติไทยเราแตกต่าง อย่างเรื่องเนี่ยเรื่องการเสมอสปป.ลาวเนี่ย ทีมที่เราเสมอสปป.ลาวเป็นทีมที่บอกตรงครับเราดูตัวเฉยๆนะแล้วก็ยังไม่มีตัวแกนหลักอะไรเลยลงแทคนิคน้อย และสปป.ลาวทีมนี้ผมบอกแล้วครับ เหมือนกับติมอร์เลสเตเลยครับคลิปที่แล้วผมก็บอกครับว่าอินโดนีเซียจะยิงทีมชาติลาวได้อย่างยาก ถ้าไม่ได้ลูกโยนกับลูกทุ่มเนี่ย ยากครับที่อินโดนีเซียจะยิงลาวได้ผมบอกว่ากองหลังลาวเขาดีนะครับแต่ประตูก็พลาดเองวันนี้ นะครับแค่นั้นเอง แต่ส่วนสปป.ลาวเนี่ยประมาทไม่ได้ครับเห็นไหมครับเขายิงจริงๆผมบอกครับลาวจะยิงอินโด ผมพูดตั้งแต่คลิปก่อนเขาจะแข่งกันอีก และวันนี้ลาวก็ยิงอินโดจริงๆยิงพรุนเลยครับ3ลูกอ่ะ ผมบอกไว้เลยครับว่าทีมที่น่าจับตามองที่เป็นทีมพัฒนาในย่านอาเซียนแล้วตอนนี้เนี่ยที่เป็นเรื่องเป็นราวเลยเนี่ย ก็คือติมอร์เลสเตกับสปป.ลาวนี่แหละครับ เขาขึ้นมาแบบบริสุทธิ์ที่ทำเขาไม่มีตัวโอนอะไรทั้งสิ้นเลยเขาเล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรบอลอาเซียนแท้ๆครับโดยที่มีโค้ชที่ทำรูปแบบ เป็นรูปแบบการพัฒนาฟุตบอลอย่างตรงไปตรงมาและมีสปิริตครับ สองทีมนี้ทำไมผมถึงเรียกว่าเป็นสไตล์คล้ายกับบอลไทยคือคำว่าสปิริตครับ ทีมชาติติมอร์เลสเตเล่นสไตล์อเมริกาใต้ สปิริตคือเขาสู้นะครับเขาไม่เล่นสกปรก เขาสู้ในเกม ไม่ใช่เอาชนะได้ตรงไหนก็ต้องเอาทุ่มใจได้ทุ่ม อัดล้มอัดตายได้อัดไม่เขาไม่ทำครับสำหรับ ทีมติมอร์ทีมนี้นะ เขาสู้ด้วย passion ภายในของเขาแล้วเขาไม่ยอมแพ้ เช่นเดียวกับสปป.ลาวครับ เขาไม่เล่นนอกเกมเลยสปป.ลาวเล่นค่อนข้างจะสะอาด และใช้ทักษะความสามารถในการเล่นคือหัวใจเขาสู้ และการวางแท็กติกต่างๆ ผมดูไปหลายๆอย่าง ก็คล้ายคลึงกับ Japan นะก็คล้ายคลึงกับทีมชาติเราเพียงแต่ว่ารูปแบบการบุกเนี่ยเขาจะเป็นต้องใช้รูปแบบการบุกแบบนี้เพราะว่าตัวผู้เล่นเขาเนี่ยหนึ่งยังไม่ฟิตมากพอ ศักยภาพตัวผู้เล่นเขายังมีไม่ดีพอนะ แต่รูปแบบการเล่นเนี่ยที่ประคับประคองทีมสปป.ลาวให้สร้างผลงานได้ดีนะสามารถเสมอเจ้าอาเซียนอย่างอินโดได้นะ แล้วตัวจริงเจ้าอาเซียนตัวจริงอย่างเราก็โดนตีเสมอถึงในบ้านอย่าลืมนะครับ เขาบุกมาเสมอเราถึงบ้านนะแล้วเขาไปบุกไปเสมออินโดถึงบ้านนี่คือสุดยอดนะสปป.ลาวปีนี้นะครับ นี่ครับเป็นมุมมองที่ผมคิดว่าเราน่าจะมองให้เห็นชัดนะ แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะช่องผมมา คือผมพูดแค่นี้แหละครับผมไม่สามารถผมไม่ใช่นักพากย์บอลหรือว่าจะพูดอะไรให้มันเร้าใจ ให้ถูกใจแฟนบอลไทยให้มาฟังเยอะๆได้ แต่ผมเชื่อมั่นในเนื้อหาสาระของผมนะ ว่าถ้าเกิดฟังกันไปคุยกันไปเพลินๆเนี่ยผมคิดว่าเราจะได้อะไรเยอะจากการคุยกันในมิตินี้เพราะว่ามิตินี้คือมิติครอบครัวฟุตบอลครับ หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจที่คำว่าฟังใหม่ๆนะ คำว่าครอบครัวฟุตบอลเนี่ยคือศัพท์ หรือศัพท์ที่เป็น main หลักนะครับในระบบ Japan Way ก็คือการเข้าใจระบบฟุตบอลในระบบ Japan Way Japan Way เนี่ยมันไม่ใช่แท็กติกนะมันไม่ใช่รูปแบบการเล่นนะครับ มันเป็นอะไรที่มากกว่านั้นเยอะมันคือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ มันเป็นการพัฒนาทีมชาติทีมนั้นให้ไปสู่จุดมุ่งหมายคือระดับเอเชียระดับโลกได้เลยครับ จุดนี้นะถ้าคนฟังผมมานานๆจะเข้าใจวิถีของมันเลย และเราเนี่ยคือครอบครัวคือคนหนึ่งในครอบครัวฟุตบอลครับ ที่จะต้องมีทัศนคติที่ถูกต้องกับการมองรูปแบบเกมของทีมชาติตัวเองซึ่งกำลังพัฒนาโดยโค้ชมาซาดะอิชิซึ่งเข้ามาจากระบบ Japan Way หรือญี่ปุ่น Way นี่แหละวิถีญี่ปุ่นเนี่ยเต็ม 100% ตอนนี้นะครับ ก็ confirm ครับทีมชาติมาเลเซียเนี่ยมาแค่19ตัวนะ แล้วนักเตะตัวหลักเขาที่ผมเอ่ยมาในคลิปที่แล้วเนี่ยไม่ได้มาครับ พอไม่ได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมคิดว่างานนี้เนี่ย วันที่14ที่จะถึงนี้นะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน เราจะได้เห็นปรากฏการณ์บางอย่างเกิดขึ้น หลายคนบอกว่ามันไม่แน่เรื่องฟุตบอลผมก็คิดอย่างนั้นเลยครับว่าฟุตบอลมันมีอะไรที่ไม่แน่นอน ออกชนะออกเสมอออกแพ้ได้เลย แต่ครั้งนี้ผมมองชัดเจนแล้วว่า จะเกิดสกอร์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับมาเลเซียมาก่อนนะ ในการเจอกับทีมชาติไทย คู่แรกนะ ทีมชาติติมอร์เลสเตผมว่าจะทีมชาติติมอร์เนี่ย จะสามารถยิงทีมชาติมาเลเซียได้เขาก็ยิงได้จริงๆครับ และครั้งนี้ผมบอกว่าทีมสปป.ลาวเนี่ย จะยิงทีมอินโดนีเซียได้และอินโดนีเซียทำประตูทีมชาติลาวยากมาก ก็จริงครับเพราะว่าอินโดนีเซียได้ประตูมาจากลูกตั้งเตะลูกพุ่มไกล นะครับลูกสูงอะนะครับที่เป็นลูกที่ผมคิดว่ามันไม่ใช่การ ต่อเกมไปอย่างสวยงามนักนะครับ และครั้งนี้ผมขอทำนายอีกนะครับว่า ทีมชาติมาเลเซียที่จะมาเยือนเรานะ ผมคิดว่า จะเกิดสกอร์ที่ทีมชาติมาเลเซียไม่เคยเจอมาก่อน ในการแพ้ไทย มีเพื่อนมาเดานะครับ มาทำนายว่า 5-0 ไม่แน่อาจจะเยอะกว่านั้นครับ เพราะว่าครั้งนี้ทีมชาติไทยจะไม่มีปราณีครับ การเล่นของทีมชาติไทยตอนนี้จะเล่น passion ในคล้ายทีมชาติญี่ปุ่นคือ ยิงได้ยิงเล่นเต็มที่ได้เล่น เพราะนี่คือการทดสอบฝีเท้า และการสร้าง passion สำหรับลุยศึกเอเชียนคัพในปีหน้าครับ มันไม่ที่ผมใช้คำว่าการซ้อมซ้อมใหญ่เรื่อยก็ช่างเนี่ย เป็นความรู้สึกครับ เพราะว่าเป้าหมายที่ผมมองนะ ผมเชื่อว่าโค้ชอิชิมีเป้าหมายในการสร้างทีมนี้เพื่อเอเชียนคัพ และทางผ่านไปสู่เอเชียนคัพและการประกอบร่างของนักเตะ young blood กับนักเตะตัวหลัก ในทีมเนี่ยก็คือทัวร์นาเมนต์ AFF นี่แหละ ทีมในอาเซียนทุกทีมนะครับ ที่จะต้องวนเวียนมาเจอทีมชาติไทยในศึก AFF ครั้งนี้เนี่ย พวกเขากำลังจะเจอทีมชาตินะครับที่กรำศึกในระดับเอเชีย และเรานะครับตกรอบ 18 ทีมสุดท้ายมาอย่างน่ากังขาพอสมควร ทีมนี้นะครับไม่แตกต่างจากทีมที่เราลุยบอลโลกมา สิ่งนี้แหละครับที่ผมบอกว่า ทีมอาเซียนเนี่ยทุกทีมที่จะมาเจอเราเนี่ย จะต้องเจอดีกรีประมาณแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกทุกทีมครับ และจุดมุ่งหมายของโค้ชอิชินะครับสำหรับการแข่งขัน AFF ในครั้งนี้เนี่ยเขามีจุดมุ่งหมายนะครับในการสร้างทีมใหม่ที่จะนำนักเตะฝีเท้าจัดจ้าน ที่เป็น young blood เนี่ยขึ้นมารวมกับทีมชุดหลักที่เคยมีอยู่ เพื่อเป้าหมายข้างหน้าอย่างเต็มที่นะครับ ตลอดทัวร์นาเมนต์นี้นะครับจะแข่ง 4 แมตช์แล้วก็จะมีแมตช์รอบรองนัดชนะเลิศเป็น 6 แมตช์ 6 แมตช์ที่จะเกิดขึ้นนี่คือจะต้อง peak ให้ได้ คำว่า จะต้องเร่งเครื่องไปสู่จุด peak ให้ได้ก่อนลงการทำการแข่งขันเอเชียนคัพในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้าเนี่ย ทุกทีมที่จะมาเจอเราตลอดรายทางเนี่ยจะโดนเราบดขยี้ทุกทีมครับ ไม่มีการผ่อนเกมครับ ไม่มีการผ่อนเกมแน่นอน เราจะยิงอย่างหนักต่อคู่แข่งของเราแน่นอนครับ เพราะว่าตอนนี้นะ การเชื่อมต่อประสานระหว่างแดนรุกของเรานะ ระหว่างมิดฟิลด์แดนรุกกับศูนย์หน้าของเราเนี่ย กำลังเพิ่มทักษะที่จะให้เกิดความคล่องตัวและความชำนาญมากขึ้น นัดที่แล้วนะครับ เราชนะติมอร์เลสเตไป 4 ประตูต่อ 0เนี่ยมันยังมีปัญหาเกี่ยวกับการจ่ายบอล ความเข้าใจในทีมอยู่พอสมควรนะ แต่โชคดีที่ 3-4 แดนประสานเราที่แดนหน้ากับมิดฟิลด์แดนรุกเราเล่นได้ดี เลยสามารถทำประตูติมอร์เลสเตได้เยอะ แต่ครั้งนี้นะครับ เราจะมีเพิ่มเติมเข้ามาคือเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็สุภโชคสารชาติ แต่สุภโชคสารชาติผมดูแล้วนะครับว่ายังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยอิชิ น่าจะยังไม่ให้ลง นะครับ ส่วนเอกนิษฐ์ปัญญาน่าจะมีสิทธิ์ได้ลง ก็คอยดูครับว่าการเล่นในนัดที่ 2 ที่พบกับทีมชาติมาเลเซียในวันที่ 14 เนี่ย ทีมชาติไทยเราจะสร้างผลงานอย่างไรบ้าง แต่ถ้าตามรูปแบบที่ผมคาดเดานะ การเล่นจะเป็นการเล่นที่ทุ่มเทด้วย passion ที่เต็มร้อยเหมือนเดิม และมุ่งเน้นที่จะเอาชัยชนะ ถ้าเล่นเต็มศักยภาพ ถ้ามาเลเซียมาแบบนี้นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ถ้ามาเต็มทีมเขาอะผมก็คิดว่าสู้เราไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดมาแบบตัวผู้เล่นตัวหลักขาดหายไปเยอะขนาดนี้เนี่ย ผมคิดว่าไม่รู้จะออกหัวออกก้อยแล้วครับงานเนี้ยสำหรับมาเลเซีย ผมว่าหนักแน่ครับ หนักแน่จะเป็นสถิติใหม่ของมาเลเลยที่มาเจอไทยตอนนี้นะครับ สิ่งนี้ผมพูดไม่ได้พูดด้วยความประมาท แต่ผมจำเป็นจะต้องฟันธงครับ เพราะว่ารายการผมมันต้องวิเคราะห์ ผมจะต้องฟันธงนะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีสิ่งที่ผมเห็นว่ามันเป็นไปได้จริง ผมถึงจะพูด มาเลเซียจะโดนเราอัดเละเทะเลยครับ ในวันที่ 14 สกอร์ไม่รู้จะถึง 5 หรือเกิน 5 ผมก็ไม่รู้นะ แต่เป็นสกอร์ที่มาเลเซียไม่เคยเจอแน่นอนครับในวันที่ 14 เนี่ย
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang Xịt, Kim Sang Xịt đấu chân Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาว ข่อยมาซึ่งบักบาน เขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่ง แต่ข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องเมีย ข่อยสิปราบทีมไทย ให้เขาสาปไปสุดลำน้ำโขง ข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นลาว ข่อยทีมชาติลาว อิชิอิ อิชิอิ ไทยแลนด์คือดอกน้ำใหม่ ช้างศึกฟุตบอลไทยที่เกรียงไกร ไทยแลนด์ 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 เราเครื่องศึกทีมสปิริต ปราบไปทั่วทิศ จิตใจนักกีฬา ไทยแลนด์ สู้ยิบตา ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand, Thailand, land of football, king of Asian Football Championship of Chucky ASEAN Mitsubishi Electric Cup High Page Fuck Exo Exciting, the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game. Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang Xịt, Kim Sang Xịt đấu chân Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาว ข่อยมาซึ่งบักบาน เขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่ง แต่ข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องเมีย ข่อยสิปราบทีมไทย ให้เขาสาปไปสุดลำน้ำโขง ข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นลาว ข่อยทีมชาติลาว อิชิอิ อิชิอิ ไทยแลนด์คือดอกน้ำใหม่ ช้างศึกฟุตบอลไทยที่เกรียงไกร ไทยแลนด์ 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 เราเครื่องศึกทีมสปิริต รักไม่ทูที่จิตใจนักกีฬา ไทยแลนด์สู้อย่างตาไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand Thailand Land of football, King of Asian Football Championship of Chaki ASEAN Mitsubishi Electric Cup High Picture Clock Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.